จังหวัดลพบุรีครับจัดประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน เพื่อบูรณาการขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาจังหวัดครับ ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานจังหวัดลพบุรี ครั้งที่ หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยที่ประชุมครับได้รับทราบหัวหน้าส่วนราชการที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ดำรงตำแหน่งในพื้นที่จังหวัดลพบุรีใหม่นะครับจำนวนสองราย นอกจากนี้ที่ประชุมก็ยังได้ติดตามความก้าวหน้าและผลการดำเนินงานในเดือนที่ผ่านมาในเรื่องของประเด็นการโครงการนะครับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การบูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์หน้าพระอุโบสถวัดกวิสรารามราชวรวิหาร การบริหารจัดการลิงจังหวัดลพบุรี โครงการเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การคาดหมายลักษณะอากาศและรายงานสถานการณ์น้ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทั้งนี้ก่อนเริ่มการประชุมก็ได้มีพิธีมอบทุนในโครงการมอบทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน เจ็ดสิบสาม ทุน พิธีมอบประกาศนียบัตรการประกวดสุดยอดผ้าของจังหวัด พิธีมอบใบรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรม เอส พิธีมอบเงินรางวัลเกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำไร่ระดับประเทศ และพิธีมอบพืชผักสวนครัว กิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองให้แก่หน่วยงาน เพื่อนำไปปรุงอาหารรับประทานครับ โดยอำเภอชัยบาดาลมอบให้เหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีด้วยครับ